สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เปรี้ยวเที่ยวตลาดมาแล้วค่ะ ไม่ตายแล้วคุณผู้ชมต้องพบกับเปรี้ยวสุดสวยซับซ่าคนเดิมนะคะ กับเวลานี้บ่ายสามโมงทาง True Vision หกสิบห้า กับรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาด เออ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีนัดกันค่ะเปรี้ยวจะพาคุณผู้ชมคะไปตะลุยตลาดกันค่ะ แล้วก็ช้อปปิ้งกันแบบว่าให้หมดเนื้อหมดตัวกันไปเลยค่ะ แล้วก็พาไปกินของอะไรจุบจิบกรุบกริบน่ารักค่ะ วันนี้นะคะ เปรี้ยวพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่แหล่งรวมสินค้าแบบเยอะมาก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  เยอะสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่านะคะ คุณผู้ชมคุณมาที่นี่คุณจะได้เครื่องแต่งกายครบทุกสัดส่วนของร่างกายเลยค่ะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะคุณผู้ชมกับที่นี่ค่ะ The Platinum Fashion Mall สำเนียงเลิศไหมคะคุณผู้ชม <laughs> เบาๆอ่ะ คุณผู้ชมคะและทุกครั้งค่ะเปรี้ยวไม่ได้มาคนเดียวอย่างแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวจะเหงาเปล่าๆอ่ะเปรี้ยวนัดแขกรับเชิญที่นี่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้นัดตรงนี้ค่ะ นัดข้างในอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาคนนั้นคือใครตามมาเลยค่ะ เร็วๆ จะได้ช็อปกันนะคะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า อืม ขาวขาวๆอ่ะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าไงก็ แต่เมื่อกี้เดินหลายรอบว่าขี้เกียจเดินแล้วไง
เปรี้ยว
เอาแล้วไง โดนแล้วแน่เลยคุณผู้ชม โดนหลอกแล้วแน่เลยอะ
หนูเอง สวยขนาดนี้ นี่เปรี้ยวหนูเอง มองนี่มองนี่มองนี่น้องเองน้องเอง
อ๋อ น้องพระเม
ถูกค่ะ
นึกว่าผีจูออนขาวมากเลยอ่ะ จริงๆเปรี้ยวขาวมากเลยนะคะ คุณผู้ชมเจอนี่ดำไปเลยอ่ะ
นี่ก็เวอร์นี่ก็เวอร์
นี่แหละค่ะแขกรับเชิญของเปรี้ยวนะคะ น้อง parprae af7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่บันไดเลื่อนเห็นพี่โบกไม้โบกมือปะ
เห็น
เฮ้ยเห็นได้ไงล่ะ
เห็นค่ะ
อ๋อถือว่า
ไม่ก็ ก็เราก็ต้องแกล้งนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะ
อ่า
เป็นนิดนึงไหนๆก็แล้ว
เอ แล้ววันนี้เตรียมพร้อมที่จะมาช็อปกระจายกับพี่แล้วใช่ไหม
ไม่พลาดไม่พลาด
ไม่พลาดอยู่แล้ว
พี่เปรี้ยวอุตส่าห์เคลียร์คิวมาเป็น
อ๋อแน่นอน
น่าจะแบบ
ก็ต้องเข้าใจพี่แบบคิวคิวเยอะ
พี่พันล้านมากจริง busy girl
ไหนจะแบบว่าเดินแฟชั่นแบบที่
Paris อะไรอย่างงี้
ปารีสย่าแล้วก็จะแบบถ่ายแบบอะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โพสโพสสักหน่อยอ่า
เบาๆนะคะเออน้อง
สู้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
น้องจะต้องสู้พี่ได้
โพสเลยค่ะอ่า
อย่า
จะรอดกันไหมเนี่ย
ค่อนข้างจะเป็นแบบว่าทางมาลายมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เป๊ะมากจริงๆโอ้ยวันนี้
ขาวมาก น้องกูต้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยอันนั้นอันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นคนอื่นแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อโอเคพร้อมใช่ไหม
พร้อมมา
มาจัดไปเลยค่ะ
ก คือว่ามันมีเหตุผลอยู่ว่าแพรต้องมาหาซื้อชุดให้แม่ แล้วก็ชุดให้ตัวเองด้วย
เป็นลูกกตัญญูอย่างแท้จริงค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
เป็นเราเราเคยทำไหม มาแพลตินัมเคยซื้อให้แม่ไหมไม่เคย
ตึง ตึง
อืมแม่ใส่เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ต่อไง
โอ้ยมาเนื้อตรงนี้เลย บอกแล้วค่ะว่าหนูเนี่ยรู้ใจคุณแม่มากขอบอกว่าเราซีย่ำปึกกัน คุณแม่หนูออกสามสิบสามเอลยี่สิบ
เดี๋ยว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 สียังปึกมากเลยค่ะ จดมาเต็มกระดาษเลยค่ะ โอ้โห
ตัวเท่าไหร่อะคะ
พี่ คำถามข้อที่สองนะคะถามว่า
วันนี้เหล่าขาช็อปต้องตื่นตาตื่นใจกับกองทัพสินค้าจำนวนมากแน่นอนค่ะ เพราะเรามาตะลุยช็อปกันที่ The Platinum Fashion Mall หรือเรียกสั้นๆว่า Platinum นั่นเองค่ะ ที่นี่ก็เป็นแหล่งรวมสินค้าแฟชั่นต่างๆ ทั้งเสื้อผ้าหลายรูปแบบ เครื่องแต่งกายประเภทต่างๆ เครื่องประดับหลากแนว ก็มีให้คุณเลือกอย่างละลานตา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภทขายส่ง เดินตากแอร์เย็นๆ ชมสินค้าทั้งซ้ายขวา นักช็อปทั้งหลายคงเพลิดเพลินไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับการเดินทางถ้าจะให้สะดวกให้ใช้ทางด่วนวิ่งมาลงที่เพลินจิตฝั่งใต้ เลี้ยวขวาแล้ววิ่งผ่านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ข้ามคลองแสนแสบไปนิดเดียวแล้วเลี้ยวซ้ายก็ถึงจุดหมายอย่างง่ายดายหรือจะใช้บริการรถโดยสารประจำทาง รถแท็กซี่และตุ๊กๆก็ตามสะดวกเลยค่ะ และตอนนี้ทุกท่านพร้อมสำหรับการตะลุยแพลทินัมไปกับสองสาวของเราแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
พี่เปรี้ยวที่เมื่อวานเราโทรคุยกันนะคะ
ไงเนี่ย ฮะ ค่ะ
ที่บอกว่าจะมาซื้อของที่เนี่ยแล้วพี่เปรี้ยวบอกแพรว่าไม่ต้องเอาเงินอะไรมาเลยอะ
อือฮึ
แพรซื้อของเยอะมากเลยนะพี่เปรี้ยว
เอ้ย
หรือว่าจะจ่ายเงินให้แพรอันนั้นนั่นน่ะ
นี่ <laughs> รู้สึกสำลักสำลักนิดนึง
ใจดีมาก
<laughs> เอ้ยแต่ไม่เป็นไรน้องพระแพรคือพี่อยากอยากเจอน้องมานานมากตั้งแต่ออกมาจากบ้านนะคะ ไม่เคยเจอกันเลย นี่ the first time นะคะ ที่เราแบบว่า met กัน
Yeah yeah
ภาษาอังกฤษแล้วมาก
อินเตอร์
ภาษาอังกฤษเยอะมากเออจริงๆแล้วเนี่ยพี่ตั้งแต่พี่ทำรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดมานะ พี่ใจดีมากเลยนะ
จริงเหรอคะ
อืมจ่ายให้แขกรับเชิญหูยใครอยากได้ได้ไปเลยใจป้ำไงเออ
อื มยอดป่ามาก
ป่าวะล่ะ
ป่ามาก
เอ อเพราะเพราะฉะนั้นพี่แบบทำอะไรอ่ะ พี่ไม่หวังผลตอบแทนอยู่แล้ว
นี
จริง่ป่ะ เอ้ย
พิธีกรตัวอย่างมากจริงๆ
แน่นอนนะ
แล้วที่วันนี้แพรมาแพลตินัมเนี่ย
อะไร
คือว่ามันมีเหตุผลอยู่ว่าแพรต้องมาหาซื้อชุดให้แม่ แล้วก็ชุดให้ตัวเองด้วย
เป็นลูกกตัญญูอย่างแท้จริงค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
เป็นเราเราเคยทำไหม มาแพลตินัมเคยซื้อให้แม่ไหม ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย
มันเป็นโอกาสพิเศษเพราะมันเป็นงานรวมญาติ
อ่าทำอะไรคะ อ๋อเหรอ มีงานรวมญาติที่ไหนคะเนี่ย
ใช่แล้ว เป็นงานรวมญาติแบบเหมือนกับพบปะสังสรรค์กันอะไรอย่างนี้อ่าเราก็เลยแบบอยากจะมีชุดใหม่ๆบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ อ่า อ่าเราซื้อให้คุณแม่ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะคือปกติแพรกับแม่ซื้อชุดให้กันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
อ๋อเหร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 ออ่าอย่างนี้ก็แปลว่าซีกันมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องอย่างกับเพื่อนกันเหมือนไม่ใช่แม่ลูก
โอ้จริงเหรอ เออแต่เมื่อเมื่อกี้เห็นแบบว่าเอ่อรูปรูปแม่
จริง
สาวมากคุณแม่ยังสาวอยู่เลยนวลพี่น้องกันเดินมาด้วยกัน
แม่ลอยแล้วป่านนี้ถ้ารู้เนี่ยจริง
<laughs> เดี๋ยวไม่ทันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า
Love, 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 giving me love, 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 more than I ever need. Love.
มีร้านนี้นี่เลย
มา
เลี้ยงรวมญาติใช่ไหมต้องแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่คือร้านร้านชื่อว่าเชิดนะคะแล้วก็คือพี่เชิดนะคะอ่าเป็นเจ้าของร้านค่ะ
ครับ
คือน้อง parprae เนี่ยอยากจะเอ่อไปงานเลี้ยง
ครับ
ใช่
รวมญาติค่ะ
ที่นี่จะใส่ได้ทั้งทำงานแล้วก็ออกงานได้ด้วย
โอ
อื้ ม
อันนี้เป็นแบบว่าสไตล์สไตล์ไหนคะพี่
คืองานของเราจะออกแบบเอง
อ๋อ
เป็นงานชีฟอง
เป็นผ้าชีฟอง
ที่สามารถใช่
อ๋อออกงานราตรีอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ด้วยแล้วก็ทำงานได้ด้วย
โอ
all in one นะครับ
้ โอ้โห สุดยอดมากเลย เลือกดูเผื่อแม่ชอบ
เลือกเลยครับ
Some days I want to run away. This feels so perfect, it's breaking my heart.
คุณแม่ชอบสีไหน
คุณแม่ชอบสีออกแนว
สีสันไหมหรือว่าแบบว่า monotone earth tone อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่งานนะหนู
ถ้าถ้าจะออกงาน
เหรอคะ
ว่าใช่
ก็น่าจะเป็นสีสันนิดนึง
โอ
เด่นเด่น้เด่นนะ
อา เออใช่ คุณแม่ตัวเล็กไหมคะน้องพระแพร
บอกแล้วค่ะว่าหนูเนี่ยรู้ใจคุณแม่มากขอบอกว่าเราซีย่ำปึกกัน คุณแม่หนูออกสามสิบสามเอวยี่สิบ
เดี๋ยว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 สียังปึกมากเลยค่ะ จดมาเต็มกระดาษเลยค่ะ โอ้โห อกเอวสะโพกไซส์ส่วนสูงน้ำหนักโทน
รองเท้าด้วยเป๊ะค่ะ
เต็มเลยค่ะ รู้ใจกันมากเลยอ่ะ
เราบอกเลยว่าเรารู้ใจกันนะ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
ของเรานี่ไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์
มาก
อะไรนะคะ
มันจะ cover ได้หมด
อ๋
อ๋อ
ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ได้
อ free size เลยใช่ไหมคะ
free size
อ่ะอุ้ยนี่สวยมาก
อ่า เออน่ารักอยู่นะ
แล้วสวยแล้ว
นี่แม่ใส่เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ต่อไง
มาดูตรงนี้แหละ
อย่างผ้าแบบนี้เป็นผ้าอะไรอะคะพี่เชิดคะ
ครับผ้าชีฟองครับ
ผ้าชีฟองคือทั้งหมดเป็นชีฟองหมดเลยเหรอคะแล้ววิธีการดูแลรักษาเป็นไงคะยากง่ายแค่ไหน
ใช่ครับ อ๋อก็คือรีเอ่อซักแล้วก็รีดผ้าอ่อนๆเอ่อความร้อนธรรมดา
อืมไม่แรงมาก
เบาๆ ครับไม่ต้องแรงมาก
ไม่งั้นจะเกรียม <laughs> ทันทีโอเค
รักษาง่าย
อ๋อ
อันนี้สวยดีอันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ ราคาสี่ร้อยห้าสิบ
สิละอืมไม่แพงนะคะคุณผู้ชมแต่เก็บไว้ก่อนดีกว่า
โอ้
แต่ว่าถ้าซื้อ
<laughs> ล้อเล่น
ที่นี่เราขายส่งใช่ไหมถ้าซื้อจำนวนเยอะเรามีโปร
แหม อะไรนะ อันนี้คือราคาปลีกเหรอคะ
เออประมาณส่ง
ส่งเท่าไหร่คะ
แต่ว่าสี่ร้อยห้าสิบ
กี่ตัวคะ
ตัวหนึ่งตัวเราก็ให้ราคาส่งแล้ว
อ๋อโอเค้โอเค
โอ
แต่ถ้าสามตัวขึ้นไปเรามีโปรโมชั่นอีก
เพราะยังไงคะ
จะตกเหลืออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
โอ้ เฮ้ยเราก็น่ามาซื้อนะ
เพราะเราเน้นขายส่งครับ
อื
อ๋อแต่หนูแบบไม่เอาส่งแบบนี้หนูเอาแบบสามร้อยได้ไหม
ม
โอ้ สำหรับน้องเดี๋ยว
ตายแล้ว
อ๋อยับเลย
พี่พิเศษให้เพื่อ present ของพี่
นี่
เป็นไงชอบอย่างหรือว่าไง
อืมยังไม่โดนใจแม่หนูแน่เลย
อ๋ออันนี้เขารู้ใจแม่ค่ะต้องต้องให้เขา
ไม่เป็นไรค่อยๆเลือกครับ
โอเคโอเคยังไม่โดนใจเก็บไว้ก่อนละกันอืม เฮ้ยน้องมะแพ
คะ
ร้านนี้ขายพ็อปเต็มเลย อยากแต่งแบบแฟนซีบ้างจะได้โดดเด่นในงานไงเออ
โอ้พี่เปรี้ยวจะดีเหรอคะ
ดี
เห็นกี่เทปกี่เทปนี่ชวนแขกออกนอกเรื่องตลอดเวลา
แต่นอกเรื่องมันก็ดีนะเฮ้ยเชื่อพี่
แวะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยอ่า
จะโดดเด่นมาก เราจะเป็นเชคสเปียร์ นี่ปกติน้องพระแพรมาเดินแพลตินัมค่ะ
เดินค่ะ
มาเดินอยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้วส่วนตัวแล้วแต่งตัวแบบไหนคะ
แพรแต่งหลายแนวอะแบบแล้วแต่อารมณ์แพรวันดีคืนดีก็อยากจะแบบเฮ้ยเราเซอร์เซอร์ซะหน่อยดีกว่าอย่างนี้ก็ม
อ่าเซอร์ของเรานี่แบบไหน
ี เซอร์เซอร์ก็แบบหน้าเนอไม่ล้างแปรงฟัน
โอ้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ย เซอร์กับทรงวงมันมีแบบเส้นบางๆมาข้าง <laughs> ใช่
<laughs> มันห่างกันแค่เส้นบางๆ
อืม
ก็จะเจอแบบอ่าเสื้อยืดกางเกงยีนขายาวอะไรอย่างงี้แล้ว
อ่า อ่า
ก็แบบผ้าพันคอหน่อยๆอะไรอย่างงี้แล้วก็กระเป๋ายาวๆเห็นตามนิตยสารแล้วเขาว่าเซอร์เราก็เซอร์ตามเขาอ่า
อ่าค่ะ อือฮึ <laughs> แล้วอีกแนวหนึ่งมันไงคะ
ก็จะมีเป็นกระโปรงกระโปรงหวานๆอ่ะก็มีก็เปรี้ยวๆบ้างอ่ะก็ผัดกันไป
หวานหวานอ่ะพี่ชอบเห็นอ่ะ เออ แล้วชอบใส่แบบเสื้อผ้าแบรนด์เนมไหมคะ
แบรนด์เนมเหรอมันก็จะเป็นบางเป็นบางตัวเป็นบางอะไรมากกว่า
อย่างเช่นอะไรแบบเราชอบอะไรที่ซื้อแบบเป็นแบรนด์เนมแบบเสื้อเหรอหรือว่าอะไร
เป็นแบรนด์เนมส่วนมากเป็นพวกคาร์ดิแกนอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
อ่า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 
ก็เป็นแบบ อ่าเสื้อกันหนาวก็จะแบรนด์เนมบ้าง
อืมเฮ้ยพี่ก็ชอบใส่แบรนด์เนมนะ
ใช่ไหมเออว่า
เออจริงๆ อย่างกระเป๋าพี่ก็แบบว่าหลุยใบตองอะไรอย่างเงี้ยอืม
หน่าว่าแล้วเชียวแล้วก็ต้องแบบเออเป็นเป็นลิงกิบกิบลิงกิบกิบ
แว่นตาก็จะเป็นแมงกุจิอะไรแบบนี้
รองเท้าต้องใส่ปลาดาอะไรอย่างงี้อ่า
แบรนด์เนม เอออะไรประมาณนั้นอื ม เล่นทำไม
<laughs>
สวยดี
พี่เปรี้ยว
ฮะ
ร้านนี้แหละค่ะ
ทำไมอ่ะเป็นไร
ร้านนี้แหละ
เหมาะสำหรับแม่ใช่ไหม
สำหรับหนูเองค่ะ
ไหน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 
มันใช่แล้วพี่เปรี้ยว
ใช่ของเราใช่ไหม
ใช่ของหนูเนี่ยค่ะถูกต้องเลยค่ะ
<laughs> ถูกเออเราจะเล่นทำไมเลือกเลยเลือกเลยชอบใช่ไหมแบบเนี้ย
อ่า
สไตล์เราเลย
เสื้อตัวนี้มันเกิดมาเพื่อหนูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูวีอะไรหนูวีอะไร
วีเก้า parprae จริงเหรอ
เสื้อตัวนี้แหละมันเกิดมาเพื่อหนูแล้วแหละ
โอ้ แล้วเราชอบใส่สไตล์นี้เหรอ
น่ารักมาก น่า
เอ้ยงามงดงามงดเออน่ารักดีดูชิคชิคนะจ๊ะ
น่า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 
เออ แบบ chicken อะ chicken อะ
น่าน่าน่าอ่ะไม่ใช่
ตัวอะไรคะพี่ หกร้อยเก้าสิบเหรียญ
โอ้
ลดได้ไหม
ย
แล้วมันมาอยู่เมืองไทยนานยังคะพี่ อะไรนะ หกร้อยเก้าสิบว่ะพี่
จะมาอยู่เมืองไทยไม่นานเลยอุ้ยพี่เปี้ยบอกแพรว่าไม่ต้องเอาเงินมาแพรไม่มีเงินเลยสักบาทอ่ะ
เอาไงอ่ะเราเราทำไมมองอย่างนั้นน่ะ
นะ นะ
น้องมองมีเลสไนมากเลยอ่ะคุณผู้ชม
อย่างนี้ก็ต้องซื้อให้หนูแล้วแหละเอออยากได้อ่ะ
เขาเตรียมตัวมาเฮ้ยก็พี่บอกว่าไม่ต้องเอามา
ใช่ไง
แต่การที่น้องจะได้เงินจากพี่เปรี้ยวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นนะคะเออ
รายการนี้นี่แหละ เอาแล้วเอาแล้ว
คือ สิ่งที่น้องแบบไม่ต้องเอาเงินมาเนี่ย เป็นคำสั่งของเบื้องบนที่ท่านสั่งมา
เบื้องบนนี่
ใช่ คือ
โปรดิวเซอร์รายการใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อืมอันนี้ไม่บอกว่าเป็นใคร
อ่า
เอ อ แต่เขาเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้น้องมะแพรเนี่ยแลกของที่เขาอยากที่ที่น้องอยากได้ ด้วยความพยายาม เออ
หนูทำอะไรอ่ะ
อ่าอยากรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ภารกิจจัดมาเลยค่ะ